วรงค์เดชกิจวิกรมนะครับก็ออกมาปรามาส คุณภูมิธรรมเวชชัยนะครับ ว่าไม่ได้มีความรู้ไม่ได้ฉลาด ก็มีความรู้มีความฉลาดก็เข้ากับนายกอิงนั่นแหละครับ แล้วก็เอาประเด็นของทหารขาขาดมาเปิดเป็นประเด็น แล้วก็ไล่ยาวเลยเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นผมอ่านแล้วผมแม่งรำคาญเลยขี้เกียจอ่าน ก็สรุปมาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมอยากจะบอกวรงค์เดชกิจวิกรมให้นะ ทั้งคุณภูมิธรรม ทั้งนายกอิงนะ เท่าที่ผมรู้จักเท่าที่ผมได้สัมผัส เขาฉลาด กว่ามึงเยอะวรงค์เดชกิจวิกรม และการ ที่จะทำให้พรรคไทยภักดีได้คะแนนเสียงนะ ต้องหานโยบายใหม่ๆ ไอ้เรื่องด่าจำนำข้าวตอนนี้ นายกยิ่งลักษณ์เขาไม่ได้ผิดอะไรจำนำข้าว อ่ะเขาแค่ปล่อยปละละเลย ไอ้ที่เรื่องชั้นสิบสี่ ไอ้เรื่องนู้นเรื่องนี้มันไม่ได้คะแนนหรอกวรงค์ ต้องหานโยบายอะไรแปลกๆหรือเปลี่ยนที่พรรคไปเลย เป็นพรรค ต่อต้าน ระบอบทักษิณอันเนี้ยอาจจะได้คะแนนนะเว้ยนี่กูแนะนำด้วยความหวังดีนะเว้ย นะ วรงค์เดชกิจวิกรม อย่าสเปะสปะ เดี๋ยวสมัยหน้าก็จะไม่ได้สสอีกสักคนหนึ่งละ นะคนหนึ่งก็ยังดีกลัวจะไม่ได้สักคนสเปะสปะแบบนี้ นะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ กับผมครับดร.กฤษพิษณุโลก